วันนี้ก็เป็นการ after party เนาะให้
หลังจากได้คนมงเนาะ
ใช่ก็เป็นประจำทุกปีปีนี้เนี่ยเราก็มาจัดกันที่เนี่ยที่
อืม
เอ็ม ควอเทีย เนี่ยนะคะ แล้วก็ให้แฟนๆได้ใกล้ชิดกับ top ห้าที่ฉันรักแต่ว่า
เออ จังหวัดอื่นๆจังหวัด
นางงามก็มาทุกคนเลย
อืม
อื่นๆก็มาด้วย
มามาเพราะทุกคนคือลูกของบ้าน TPN ค่ะ
อืมอ่ะแม่ปุ้ยค่ะพอหลังมงกลายเป็นว่าดราม่ามาทุกวันเลยโดย
อ่า
ไม่
เฉพาะคนมง
อ่า
มันมาตั้งแต่ก่อน
เออ
ก่อนจะมงแล้วมา
อ่าก่อนจะมง
อ่า
ทุกวันไม่ได้หยุดก็เป็นธรรมดาค่ะ ก็ถือว่าเอ่อเวทีเราก็อยู่ในกระแสความสนใจเนาะมันก็ต้อง
อืม อืม
อืม
มีดราม่าบ้างค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าจดหมายน้อยจากที่แม่ปุ้ยอ่านไปก็ยังจะมี
ฉบับที่สองแม่ปุ้ยได้เห็นหรือ
ฉบับที่สองต่อมาอีก
จริงเออมีคนส่งมาให้ละแต่ขี้เกียจอ่านแล้วรู้สึกว่าคืองง
ยังคะ อ่า อืม
งงมากอ่านแล้วก็งงคือบางทีก็เข้าใจในโลกโซเชียลอ่ะบางคนก็นั่งอยู่กับตัวตนเนี้ยมันก็เขียนไปเรื่อยไปเจื่อยอะไรก็
อืม อืม
อืม
อืม
ไม่ก็ไม่อย่าไปสนใจ
ถ้างั้นอยากให้แม่ปุ้ยยืนยันหน่อยว่าการที่แอนโทเนียได้มงครั้งนี้คือมันสมมงที่สุดแล้ว
แม่ปุ้ย
คือสมมงไม่สมมงอ่ะเรากล้าท้าคุณไปถามเลยว่ากรรมการของเราเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนั้นเต๋าทีวีพีกดใครป้าตือกดใคร
อืม
เอ่อเซียงเพียวอิ้วกดใครเดอะมองกดใครก็บอกเลยไม่เคยพูดนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยในรอบสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเอกฉันท์มีอยู่สองคนที่ไม่ได้กดให้แอนโทเนีย
อืม
ค่ะ
แม่ปุ้ยมาอีกทีเรื่องดราม่า
โอ้เราพูดเราพูดจะชัดเลยว่ากรรมการในในในบรรดากรรมการทั้งหมดมีแค่สองคน
ใช่ ใช่ ใช่เราเราเรากล้าท้าเลยค่ะเพราะว่าของนี้มันปิดกันไม่ได้
ที่ไม่ได้
อืม
อืม
สมมุติว่าเราล็อกมงคิดเหรอคะว่าเอ๊ะฉันไม่ได้เลือกเอ๊ะฉันไม่ได้เลือกฉันกรรมการก็คุยกันค่ะ
อืม
อืม
หลังจากจบงานก็คุยกันว่าเลือกใครเลือกใครเลือกใครแล้วแต่ละคนเนี่ยเป็นระดับเจ้าของธุรกิจ
อืม
อืม
ร้อยล้านพันล้านเขาคงไม่มาเล่นกับเกมบ้าๆบอๆล็อกมงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาหรอกค่ะ
แม่ขอย้อนกลับไปนิดนึงในวันตัดสินเราเอาเซเลสเต้มาแล้วก็แอนซิลี
อืม
คือด้วยแฟนนางงามเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับแอนโทเนีย
ก็จะบอกให้ก็ถึงบอกไงว่าใครที่ปากแจ๋วเนี่ยแม่เชิญมาที่ออฟฟิศ
เออ
มาดูคะแนน
เออ
รอบห้องดำแอนซิลีให้เอ่อแอนโทเนียเนี่ยตุ๊บเอ
เออ
อืม
อ
เออ
แต่หลังจากที่เขาปลดล็อกแล้วนั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
prelim final
อืม
เราบอกกันแล้วว่า
นางอ่ะ
ไอ้พวกที่บอกว่าหน้างานไม่มีอยู่จริงปะโถเอ้ยเหลือสามคนเนี่ยมันใครก็ได้แล้ว
เออ
อืม
ที่คุณจะสามารถเข้าไปยืนอยู่กลางใจกรรมการได้
มันลำบากใจเราไหมแม่สามคนสุดท้ายปีนี้มันค่อนข้างที่จะแกร่งมาก
ลำบาก เรานั่งกันอยู่แม่นั่งกับคุณเฟรดแม่นั่งกับดรต้องนักภาษาศาสตร์หมด
อืม
แม่ถามเลยว่าอยู่เลือกใคร
อืม
เอาเฉพาะคำตอบ
อืม
performance มันไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
อืม
อืม
ความสวยงามไม่ต้องพูดแล้ววีนาไม่สวยหรือสวยมาก เจสซี่โอสวยมาก เหลือว่าคุณเลือกใครนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ
เวลามันค่อนข้างน้อยใช่ไหมแม่เพราะมันเหลือประมาณแค่สองเดือนมันก็ต้องบินไปประกวดจริงแล้ว
ใช่แล้วมันเหลือสองเดือนเท่านั้น
ดังนั้นเราก็เลยต้องเลือกคนที่พร้อมที่สุด
ก็พร้อมจริงๆสามคนนี้ก็พร้อมหมดแหละ แต่ว่าความพร้อมที่นอกเหนือนั้นก็คือเรื่องของการตอบคำถาม เนื้อหาการตอบคำถาม หรือการคลองสติใน moment ที่มันโอ้โห เรียกว่า
อืม
moment ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะเนาะ
อืม
ใช่ไหม
แม่ปุ้ยค่ะกับดราม่าที่เกิดขึ้นเรื่องการลงใน bio แล้วก็สัญญาของนางงาม อันนี้ยังไงคะแม่
ไบโอ
ที่แบบว่าขึ้นตำแหน่งในไอจีอย่างเงี้
ไอจีไอจีกับขึ้นตำแหน่ง
เอ
ยค่ะ ของน้องๆมีบางคนยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแม่
อ ก็รอเขาสะดวกใจขึ้น หรือเขาอาจจะไม่ขึ้น แล้วก็รอสละตำแหน่งก็เรื่องของเขา เราถือว่าเราได้คนมงแล้วเราก็
อืม
I don't care
คุณแม่อันนี้ขอถามนิดนึงคือถ้าถ้าในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่คนมงถ้าเขาจะสลับสละตำแหน่งแล้วเราแล้ว
แม่ไม่ได้มีเราเราเขียนไว้ชัดเจนเป็นกฎระเบียบชัดเจนอยู่ก็
แล้วเขาก็ยอมจ่ายค่าปรับเราโอเค
ก็ไม่มีไม่โอโอทำไมจะไม่โอเคไปเลย เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าใจไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
หรือว่าไม่ยอมคือถ้าคิดว่าเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งแล้วมันไม่ได้เบอร์หนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรไปเลย
อืม อืม
ค่ะ
แม่ปุ้ยการันตีได้ไหมว่าปีนี้จะไม่มีสละมงหรือว่ายังไงเอ่ย
แม่ก็ไม่ทราบเพราะเป็นเพิ่งสองสามวันยังไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่า
เดินสายขอบคุณสื่อ
ใช่เดินสายขอบคุณสื่อ แต่ก็ดูจากแววเขาก็เดินสายขอบคุณสื่อกันดี
อืม
และโดยส่วนตัวแม่ปุ้ยก็เห็นว่าทั้งวีนาเจสซี่เขาน่ารักนารินน่ารัก เจ้านิชาก็ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่เลย
อืม
อืม
เออ มันก็เลยไม่ตอบไม่ได้ไม่มีแววอ่ะ
อืมเพราะแฟนนางงามบางวันก็เหมือนแบบสงสัยไงแม่บางวันมาสี่บางบางวันอ่า
อืม บางวันก็ครบบางวันไม่ครบอย่างเงี้ย
เขามาครบทุกวัน แต่บางวันวีนาต้องไปถ่ายแบบกับวินเซนต์
อ่าบาง
เจสซี่ต้องไปสัมภาษณ์ช่องนี้
อ่า
บางครั้งมันจะเป็นต้องแยกกัน เพราะว่าแต่ละโอ้โห
อืม
ปีนี้เรายอมรับเลยว่า พี อาร์ เราทำงานเหนื่อยมาก เพราะว่าทุกสื่อทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิงสื่อนู่นนี่นั่นเนี่ยขอสัมภาษณ์เยอะมาก
อืม
เราก็ต้องมีการแตกตัวไปค่ะ แต่ว่ายังไม่มีแววนะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีแววใครที่จะ เออไม่ไม่อะไรล่ะไม่ไม่รับตำแหน่งต่อ แต่ย้ำตรงนี้ว่าไม่ว่าอะไรเลย ถ้าใจไม่มันไม่ได้อ่ะ
อืม
คือไม่ได้ค่ะ
อืม
เราเสียใจไหมแม่ถ้าถ้าถ้า
ไม่เสียเพราะว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อเขาไม่ได้เบอร์หนึ่งเขาไม่อยากจะอยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
มันมีคนสละ
อืม
เออ เนี่ย
แม่ถามอีกหนึ่งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ กับซีดีบึงกาฬแม่
อะไรนะ
ที่ที่บึงกาฬ
ซีดีซีบึงกาฬ
อ๋อซีดีบึงกาฬเรื่องอื่นเขาก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ
อ่า
มันก็มามีเรื่องบัตรที่เรารู้เนาะก็มีเรื่องบัตรที่ว่าเขารับจองกัน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไปจองที่ท่าไหนคือ อันนี้กองอ่ะ พูดได้เลยว่าไม่เกี่ยว เพราะเราบอกแล้วว่าเราโซเอาคือโซเอา
อืม
คุณไปจองกับเขา แต่ว่าเราก็ช่วยเป็นตัวกลางหาทนายให้
อืม
ดำเนินการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แม่แต่ค่ะแต่ล่าสุดก็คือทางซีดีบึงกาฬเขาได้มีการแคปแชทที่คุยกับทางทีม
ติดต่อเขาได้ยัง
TPN ออกมาในเรื่องของการจองบัตรอันนี้แม่
ก็ก็ได้บัตรไปแล้วนี่ฮะ
อันอันนี้แม่แม่ได้คุยได้คุยกับกับทางคน
คุยเอามาดูเขาซื้อบัตรแปดใบเขาได้ไปหมดแล้วแต่ day one เออ
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการแคปเนี่ย มันแคปตลก
เออ
อืม
เออเอาน้องว่าไม่ตลกเหรอ
อืม
คือแคปมาไม่รู้มันแคปมาทำไมวะ
เออ
อืม
เขาก็บอกแล้วไงก็ได้แล้วไงบัตรเออ
เออ
อา
แล้วคนที่จอง TPN ไม่มีแม้แต่รายเดียวที่มีปัญหา ทุก
อืม
อืม
คนได้ตั๋วได้ดูหมดค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้แม่จะมีการช่วยเหลือคน
อ่ะ
ก็คง
ที่เขาแบบว่าไอ้นี่ยังไงบ้างคะ?
ก็ต้องตามล่าคนนี้อ่ะให้
อืม
เพราะว่าเราก็เตือนแล้วว่าอย่าไป มันพูดยากอ่ะ คุณไปจองตั๋วผีอ่ะเออ
เออทำไมไม่
อือๆ ๆ
official กับเรามัน
ใช่ ก็เห็นใจนะ แต่ว่า
อืม
ไปจองตั๋วผีอ่ะ เออ
อันนี้เราจะช่วยเหลือคนที่เสียหายยังไงได้บ้างแม่
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็ช่วยเอ่อตามเชิญทนายมาให้ดำเนินคดีให้
อืมอืม อืม
อืม
ก็คงจะให้ช่วยนี้ ช่วยได้แค่นี้จะให้ไปช่วยคืนเงินมันก็ไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
อืม
อ่ะแม่อีกหนึ่งเรื่องล่าสุดคว้าลิขสิทธิ์เวทีใหม่หรือเปล่าคะ
ล่าสุด เออ
คว้า เพราะว่าเราไม่ได้ก็บอกตรงนี้นะคะดิฉันมีแต่ส้อมไม่มีช้อนค่ะ
โอ้ อ่ะ เออ
เออ
เรามีหลักฐาน paper ชัดเจนใช่ไหมคุณแม่
มีสิคะ เพราะว่าเราทำสัญญาไปวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
เออ
อืม
นานมากเลยนะ
เออ
จริงๆดีลกันมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าทางเอ่อ Miss Intercontinental เนี่ย ก็มีเอ่อคนไทยติดต่อมาที่ดูแลงานให้กับทางทางกองเขา แล้วก็มีทางนู้นก็ส่งอีเมลมาว่าที่เขาสนใจอยากให้ TPN เนี่ย
อืม
ถือลิขสิทธิ์
เอ่อถือลิขสิทธิ์เพราะว่าลิขสิทธิ์ในเมืองไทยว่างอยู่
อืม
พูดแค่นี้เองไม่ได้ฝรั่งก็ไม่ซับซ้อนหรอก
เออ เออ
อืม
เราก็บอกว่าสนใจ
ก็สนใจก็ถามรายละเอียดว่า เอ่อถ้าเอ่ออะไรยังไงก็ไม่ได้แพงอ่ะเออ
อืม
ไม่ได้แพงอะไรเลยก็เอาสิ
เออ เออ
แม่ค่ะ อย่างงี้การที่แม่ได้ลิขสิทธิ์มาแล้ว แม่วางคนของเรา
โอ้
ก็วาง
ใครจะเป็นตัวแทน
ก็ตอนนี้ดูความเหมาะสมนะคะ แต่คิดว่าทุกคนก็คงรู้แล้วนะคะนลินเขาอยากไปก็จะให้เขาไป
เออ
เขาก็เหมาะสมค่ะ
เออ
อืม
ค่ะ
แม่บอกว่าสัก
เดี๋ยวก็ให้เขาไป train อีกนิดนึง
เออปีนี้แม่
ไม่ได้มีอันนี้อันเดียวค่ะ ยังได้อีกหลายอันค่ะ
เนี่ยปีก็เราจะถามว่าถามว่าแม่เนี่ยเขาเคลมว่าแม่เป็นแบบ
เอออา ๆ ๆแม่แม่บอกหน่อย
ผู้ทรงอิทธิพลในวงการนางงามนะเจ็ดเจ็ดเวทีนะเจ็ดเวที
เออ เออ
ไม่เลยปลดรอสักครู่
เราถืออยู่อ่ะ
นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเซ็นอะไรเสร็จเรียบร้อยจริงๆเซ็นหมดแล้วล่ะนะคะ
เออ
ก็ หลายๆคนก็ทราบดีแล้วแหละ
เออ
อืม แต่โดยรวมแล้วทั้งหมด
แม่
เจ็ด เวทีจริงไหมแม่?
เจ็ดเวทีมีอะไรบ้างอ่ะ
ยูไอยูของเรา
มี มี เออ
เออ
เน็กยูนิเวิร์สก็ของ
ใช่
อ่ะอ่ะ
เราเออเลยนะ
เยอะไปหมด
เดี๋ยวนะอ่ะถ้าอันนั้นก็คงเจ็ดล่ะเออ
อา <laughs>
เยอะไปหมด
เอาคุณแม่ แม่ปุ้ยลูกสาวเราอีกหนึ่งคน top สิบสองน้องก้องทองขอไปต่อ
อืม
กลองทองก็น่ารักมากโถเมื่อวานเนี่ยมานั่งรอแม่ปุ้ยที่ออฟฟิศ
อืม
น้องก็ติดสัญญา top สิบ
อืม
น้องก็บอกคุณแม่ หนูอะอยากจะไปประกวดเอ่อมิสไทยแลนด์เวิลด์คุณแม่ว่ายังไง
อืม
มิสไทยแลนด์เวิลด์กับเราก็เคารพนับถือกันคุณไบรอันเนี่ย ลุงไบรอันก็สนิทกันมากทานข้าวกันบ่อยมากเลยอะนะไม่ได้ทานเรื่องเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเวทีนะเรื่องแวดวงธุรกิจอื่นเรื่องอะไรอื่นสนิทกัน
อืม
ไม่เป็นไรเลยแล้วบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะงานฉันยุ่งจะไปก็ไปเลยรีบๆไปแล้วไปเอามงมา
เออ
นางนางก็แบบบอกเอาให้ดีลูกไปตามความฝันความฝันตัวเรามีอะไรเราไปตามมา
เรา เออ
อืม
แค่นั้นเอง
เราสนับสนุนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สนับสนุนหมดคือแม่ปุ้ยคิดว่า ถ้าเด็กเขามีช่องทางอ่ะถ้าเรารักเด็กจริงแล้วเรารักในวงการนี้จริงอ่ะเราต้องสนับสนุนเขา
อืม
แค่นั้นเอง
จริงไหมคะเขาบอกว่าตั้งแต่แอนโทเนียมงคืองานเข้าเต็มไปหมดแล้วนะตอนนี้
โอ้โหถาม พี อาร์ แล้วกันคือคือเยอะมากๆแต่ว่าเราต้องแบ่งภาระเพราะว่าต้องซ้อมหนักเรามีเวลาสองเดือนที่จะไปเอลซัลวาดอร์
อืม ต้องเทรนด้วย อืม
lookbook ก็ยังไม่ได้ทำ portrait ยังไม่ได้ถ่ายทุกอย่างมันจะต้องโหมกระหน่ำหนักมากเพื่อให้ทันในสองเดือนไม่ถึงด้วยแม่ปุ้ยจะเดินทางออกจากตั๋ว
อืม
Turkish Airlines วันนี้พี่บอลลี่เพิ่งมา confirm เรียบร้อยละ
อืม
เมื่อไหร่คะแม่
ยี่สิบสามตุลาเราจะบินออกจากเมืองไทย
เราจะมีการไปส่งที่สนามบินไหมครับ
ก็แน่นอนค่ะ
แต่เราก็จะจัดให้มันเป็นระเบียบที่ไม่ได้ไป
ใช่ โอ๊ยจัดยากมากเลยบอกแล้วไม่เคยฟังใครเลยฉันงงมาก
แม่มันมีอีกเรื่องพอแอนโทเนียโมไปแล้วอ่ะมันก็มีแฟนนางงามไปบอกว่าไม่อยากให้ทีม B ทีม TPN เข้าไปยุ่งกับเรื่องชุดราตรีแล้วที่แม่เข้าไปตอบกลับว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ทุกปีเราก็ไม่เคยยุ่ง
อืม
ไม่รู้กันเหรอว่านางงามทุกปีตั้งแต่อแมนด้าทีมเก่าเขาเป็นคนทำเพราะว่าเขารู้เรื่องราวของน้อง
อืม อ่า
แต่แน่นอนเราก็เป็นผู้รับรู้เราเห็นว่า
อืม
อ่า
มันดีโอเคคุณใส่แล้วคุณ
อ่า เราก็จะ
แม่ก็เห็นสวยทุกปีเดี๋ยวปีอแมนด้าไม่สวยเหรอถูกไหมปีอแมนด้าสวยนะเออปีอนาเสือก็โอเคอ่ะเออก็ไม่เห็นไม่สวยเลย
อืม
อืมอ่ะ
คือบางทีคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแอนนาไปเนี่ยแอนนาเสือเนี่ย
เออ อืม
สับทุกวัน
อืม
อืม
lookbook กระฉูดต่างชาติช็อก
อ่า
เออ
อืมอะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับพวกพี่กระเทยทั้งหลายสุดท้ายในเรื่องดราม่าทุกๆเรื่อง
เออ
ก็บอกว่ารักนะแต่ว่าดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงลูก
เลยค่ะแม่
<chuckles>
ว่างๆก็โทรปรึกษาอย่าอย่าไปเครียดเครียดเดี๋ยวความดันขึ้นค่ะ
ไม่มีมิตรสอนอใช่ไหมแม่
ฮะโอ้ยอย่าไปสอนอเลยเพราะฉันจับไปหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
เออ
แล้วพอจับไปเนี่ยเรื่องเดิมคือลูกเอ๋ยค่ารถจะกลับยังไม่มีเลย
อืม
อ่ะแม่ลืมเลย
เอออะไร
น้องดอคือใครคะ
เออ
เออ
เรื่อง
<chuckles>
คำตอบ
น้องดอคือใครคะแม่?
น้องดอก็คือหนึ่งในเคยทำเวทีเราเคยทำ
อืม
อืม
เวทีซูปราเคยทำเวทีมิสเอิร์ธแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครทั้งนั้นเพราะนิสัยไม่
อืม อืม อืม
อืม
ดีไม่น่ารัก
อืม
ก็ไปเที่ยวปล่อยข่าวว่าเป็นคนเอาแอนโทเนียเนี่ยมาให้แม่โอ้ไม่แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้แอนโทเนียล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อา
แล้วก็ไปปล่อยข่าวว่าเราล็อกมงนู่นนี่นั่นเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อยเราก็เลยบอกเอ๊ะเผอิญปกติแม่จะไม่ค่อยเขียนแบบนี้เลยนะ
อย่างนี้ อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่ครั้งนี้ถ้าจะเอาเรื่องเนี่ยคนที่มาเล่าเกินกว่าสามคนเนี่ยเขาพร้อมเป็นพยานในศาลนะ
เรา อืม
อืม
ใครจะกล้าเป็นพยานเท็จ
อืม
อืม
ติดคุกนะลูก
อืม
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาซะดอกหนึ่ง
อืม
อืมแล้วตอนนี้เขาหยุดไหมคะ
ว่า ไม่รู้หยุดไม่หยุดแต่ถ้าเข้าหูฉันเมื่อไหร่ฉันก็ล่อละเออ
อ่าแม่ปุ้ยอีก
อ่าโอเค
อีกหนึ่งเรื่อง มันกลายเป็น viral เลย แล้วหลายคนก็บอกว่าอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าคนปีหน้าที่จะมาประกวด ต้องไปเปลี่ยนชื่อให้ชื่อแอนด้วยไหมแม่? <chuckles>
แอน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 อะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวเพราะเออเนี่ยชื่อแอนเป็นชื่อยอดนิยมหนูแอนป่ะ
<laughs> ถ้าหนูแอนหนูเตรียมลงเลยนะ
หนูหนูต้องแอนแล้วหนูต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นชื่อยอดนิยม
อืม
ก็อย่าไปคิดอะไรเลยค่ะแอนนาเสือแอนชิลีอแมนด้าก็ไม่แอนเห็นไหมเออปีหน้ามาเหอะ
อา
กุ้งก๋อยอะไรมาได้แล้วนะอย่าไปแอนเลยปวดหัว
ต่อไปจะเป็นการประกวดอะไรคะฝากนิดนึง ยู เอ ยูใช่ไหม
ก็ยูไอ ยู เตรียมรอนะคะ เดี๋ยวกำลังวางแผนว่าจะไปลงล็อกที่เดือนไหนยังไง
อืม
มีแน่นอนและสนุกแน่นอนค่ะ